คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดชุดใหม่เข้าพบแนะนำตัวพร้อมมอบกระเช้าผลไม้ให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากค่ะ
คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดนำโดยว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดนำคณะผู้บริหารนายกันกันนินนายสุวิทย์คามณีวงศ์นายไกรสอนกิจการและนายกรณพงษ์คงปานรองนายกเทศมนตรีพร้อมที่ปรึกษานายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดเดินทางเข้าพบนายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์นายวรานนท์ยิ้มมงคลนายศักดิ์ชัยโชติมานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากและนายสวนิตสุริยกุลณอยุธยาปลัดจังหวัดตากพร้อมมอบกระเช้าผลไม้ให้กับทางผู้ว่าราชการจังหวัดตากรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากและปลัดจังหวัดตากณ ศาลากลางจังหวัดตากโดยทางนายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้พบปะพูดคุยพร้อมแสดงความยินดีกับชุดคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดชุดใหม่พร้อมกล่าวถึงการดูแลการบริหารจัดการงานบริการประชาชนไม่ว่าจะเป็นการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ฝนตกอย่างต่อเนื่องอันเนื่องจากย่างเข้าสู่ฤดูฝนการป้องกันน้ำท่วมขังการขุดลอกคูคลองลำห้วยการตัดกิ่งไม้ที่มีการค้ำสายไฟแรงสูงเรื่องสถานการณ์การป้องกันการแพร่ระบาดจากผลกระทบของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า การสนับสนุนโรงพยาบาลสนามเพื่อการรองรับผู้ป่วยหากมีการแพร่กระจายในพื้นที่เรื่องการตรวจเข้มตามจุดผ่านแดนป้องกันการลักลอบหลบหนีเข้าเมือง
ขอบคุณนะครับในที่ท่านนายกเทศบาลนครแม่สอดนะครับพร้อมกับผู้บริหารและก็สมาชิกทุกท่านที่มาที่ศาลากลางในวันนี้ ก็อย่างที่ทุกคนทราบดีนะครับว่า เรื่ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ถือว่าเป็น ส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการที่จะ เปลี่ยนแปลงในทุกๆเรื่องเพื่อให้ คนในพื้นที่เนี่ยมีคุณภาพชีวิต มีสิ่งที่ดีขึ้น โดย คณะผู้บริหารเนี่ยจะเป็นผู้ที่จะใกล้ชิดกับ พี่น้องประชาชนมากที่สุดนะครับมาจากประชาชน ดังนั้นการทำงานต่างๆเนี่ยผมก็มั่นใจนะครับว่าทุกท่านก็มีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะทำเพื่อประชาชนเพื่อพื้นที่เพื่อบ้านของเรานะครับ ที่แม่สอดก็แน่นอนครับเป็นพื้นที่พิเศษ ที่ มีความหลากหลายใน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 ส่วนของพื้นที่นะครับ สิ่งสำคัญวันนี้ ก็คงต้องเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก่อนนะครับเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยก็น่าจะเป็น priority ระดับต้นๆที่ ที่เราต้องจัดการเรื่องนี้ให้ให้เด็ดขาด ไปให้ได้ก่อนนะครับเพื่อที่จะ ทำให้เรื่องเศรษฐกิจเรื่องอื่นๆเรื่องสิ่งที่เราจะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องอื่นก็จะตามมานะครับ ดังนั้นในเรื่องของการควบคุมโรคเนี่ย ก็เรามีโชคดีเรามีโรงพยาบาลแม่สอดซึ่งมีทีมงานคุณหมอที่ ที่ค่อนข้างเชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ทีมงานค่อนข้างแข็ง แต่ก็จะมีเป็นธรรมดาขององค์กรที่มีบุคลากรที่หลากหลายแล้วก็มีความรู้ความสามารถแบบนี้เนี่ย การสื่อสารบางทีอาจจะต้อง มีความละเอียดอ่อนนิดหนึ่งนะครับในการที่สื่อสารระหว่างกันไม่งั้นจะเกิดความไม่เข้าใจกันเพราะว่าต่างคนต่างมุ่งที่จะทำงานตั้งใจทำงานทุกคนนะครับ ดังนั้นที่ผ่านมาผมจึงต้อง บอกกับทุกฝ่ายนะครับว่า ต้องมีการประสานข้อมูลแล้วก็มีอะไรก็พูดคุยกันหารือกัน เมื่อวานถึงแม้จะมีปัญหาเมื่อวานเล็กๆน้อยๆผมก็ตามไปนั่งพูดคุยด้วยแล้วก็เอาให้จบนะครับสร้างความเข้าใจไม่ว่าจะเป็นฝ่ายความมั่นคงด้วยนะครับหลายอย่างที่เป็น <coughs> เป็นวิธีปฏิบัติกฎหมายต่างๆเนี่ย บางทีมันก็ก็ต้องดูตามสถานการณ์ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้พื้นที่เนี่ยมันมันสามารถเดินได้ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการที่จะตัดสินใจทำอะไรอย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ย ผมจะเชิญทุกคนมาคุยนะครับแล้วก็หารือกันแบบ เปิดเปิดข้อมูลทุกอย่างแล้วก็นั่งคุยกันแล้วเลือกสิ่งที่ดีที่สุดร่วมกันนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมผม ตั้งเป็นแนวทำงานผมเสมอมานะครับในเรื่องต่างๆนะครับ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับถ้าเราทำอะไรลำพังหรือว่าตัดสินใจอะไรไปโดย ไม่ถามไม่ พูดคุยไม่หารือ ให้ได้ข้อยุติที่ดีที่สุดแล้วเนี่ยเพราะว่าแน่นอนครับทางเลือกหนึ่งทางเลือกใดทั้งหมดเนี่ยไม่มีทางที่จะตอบโจทย์ทุกอย่าง มันต้องได้อย่างมันต้องมีเสียบ้างมันต้องได้มันมีปนไปหมด ดังนั้นถ้าเลือกเองเนี่ยมีโอกาสพลาดสูง ดังนั้นการปรึกษาหรือนะผมผม เล่าการทำงานผมเพื่อที่จะให้ ทุกท่านสบายใจว่าถ้าเรามีปัญหาในเรื่องอะไรนะครับหรืออยากจะขับเคลื่อนหรืออยากจะทำอะไรเนี่ยหารือกันได้นะครับก็ก็มาพูดคุยกัน ผมไปพบท่านที่นู่นก็ได้ท่านมาพบผมที่นี่ก็ได้ได้หมดทุกรูปแบบนะครับโทรศัพท์หากันก็ได้นะครับท่านท่านสามารถติดต่อผมได้ตลอดเวลานะครับเพื่อที่จะให้ทุกอย่างขับเคลื่อนได้ผมว่าสำคัญยิ่งถ้าถ้าท้องถิ่นกับทาง บริหารของจังหวัดเนี่ย สามารถเดินคู่กันไปได้เนี่ยผมว่าจะเป็นการพัฒนาที่ที่ยั่งยืนแล้วก็ ตอบโจทย์ความเดือดร้อนได้นะครับอันนี้ก็สิ่งที่ที่ที่เน้นย้ำ